หนังตาตกเนี่ยนวดหน้าจะทำให้หนังตาเนี่ยมันยกขึ้นได้จริงไหมผู้หญิงเรานะคะอายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหนังตาตกแล้วก็จะกังวลใจมากๆเลยเพราะว่าเวลามองอะไรเนี่ยมันจะไม่มองได้ชัดเหมือนแต่ก่อนแล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้ามันแก่ขึ้นบางคนนะคะตาตกแล้วแบบมันห้อยลงมาเลยแล้วก็ไปผ่าตัดศัลยกรรมมาพอไปผ่าตัดศัลยกรรมมาเนี่ยผ่านไปประมาณ2ปีมันก็กลับมาตกเหมือนเดิมกุ้มใจมากนี่คือเคสที่มาเล่าให้ทันฟังก็เป็นลูกศิษย์ของทันเนี่ยเลยตัดสินใจมาเรียนนวดหน้าดึงหนังตาที่ตกเนี่ยให้ยกขึ้นปรากฏว่านะคะพอเขาเนี่ยมาเรียนครั้งแรกเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะยกได้แต่พอเขาทำไปปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยมันยกขึ้นได้จริงๆมันยกขึ้นได้เพราะอะไรนะคะต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงเราเนี่ยพออายุที่เยอะมากขึ้นโครงสร้างบนใบหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะเริ่มต้นจากโครงกระดูกนะคะกระดูกเบ้าตาของเราเนี่ยมันก็แบบโบขึ้นลึกขึ้นกวงขึ้นคือกว้างขึ้นเลยพอกว้างขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อที่มันเคยยึดติดกับกระดูกมันไม่สามารถยึดติดได้เหมือนเดิมมันก็ทิ้งตัวดิ่งตัวห้อยลงมาประจวบเหมาะกับชั้นไขมันบนใบหน้าของคนเรานะคะมันก็จะฝ่อตัวลงค่ะมันจะหดตัวลงมันจะเหลืออยู่บริเวณติ่งตรงตาเนี่ยยิ่งส่งผลให้ตาของเราเนี่ยที่แบบมันหนังตาเนี่ยมันตกยกขึ้นหนักกว่าเดิมอีกฉะนั้นเนี่ยการนวดนะคะเราจะเน้นนวดบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาค่ะจะใช้นิ้วมือของเราเนี่ย ค่อยๆคลึงเริ่มตั้งแต่บริเวณหัวตาและไล่ไปเรื่อยๆจนไปถึงหางตานะคะเราจะทำแบบนี้กันอยู่6ครั้งแล้วหลังจากนั้นเราจะมีการรีดเดนน้ำเหลืองค่ะเวลาที่รีดเดนน้ำเหลืองเนี่ยไปหัวตาหางตาออกขมับสุดไรผมซึ่งท่านี้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะเวลาที่เรานวดรีดจริงๆเนี่ยเราควรที่จะนวดคลึงบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาอย่ากดไปที่เปลือกตานะเพราะว่าเปลือกตาเนี่ยมันเป็นผิวที่บอบบางแล้วก็มันจะอันตรายสู่ลูกตาของเราได้เพราะฉะนั้นนวดคลึงบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาเท่านั้นนะคะแล้วก็ตามด้วยไปเน้นนวดที่บริเวณคิ้วเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานเชื่อมต่อกันถ้าเรานวดตั้งแต่หัวตาแล้วก็บริเวณคิ้วด้วยแล้วก็ดึงขึ้นรีดเดนน้ำเหลืองแบบถูกทิศทางรับรองค่ะหนังตาที่ตกเนี่ยก็ยกขึ้นได้แต่ต้องนวดแบบถูกวิธีและก็นวดเป็นประจำแบบสม่ำเสมอนะคะใครอยากเรียนรู้เคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะทันเปิดคอร์สสอนนวดหน้าตัวเองหรือจะมาเรียนเป็นนวดหน้าสร้างอาชีพก็สามารถเรียนได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเรียนทันมีเปิดคอร์สสอนเรียนทางออนไลน์นะคะไม่มีประสบการณ์เลยอยากเรียนจบแล้วนำไปสร้างรายรับได้เลยจะทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะที่นี่เราเน้นสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำไม่เป็นไม่ปล่อยเทคนิควิธีการหาลูกค้าเราถ่ายทอดให้หมดนะคะหรือการตั้งราคาหรืออุปกรณ์ที่ต้องซื้อต้องใช้มีอะไรแบบไหนบ้าง เราถ่ายทอดให้หมดเลยค่ะ อยากเรียนแล้วอยากสร้างรายรับได้เลยเพราะคิดว่าใครทำให้คนสวยคนหล่อแล้วได้เงินเนี่ยต้องรีบมาเรียนนะคะ ที่ธัญนีของเราพิมพ์คำว่าสนใจไว้ จะเรียนแบบออนไลน์ หรือมาเรียนแบบเจอตัวกัน ก็พิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ แล้วมาเจอกันค่ะ ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ